สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับ Momiw chanel อีกแล้วเด้อค่ะ ภาพว่างหันนี่ก็คือบรรยากาศการมาเรียนในมอของมิวเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เด้อค่ะมิวเพิ่นก็จัดพิธีไหว้ครูนะคะมิวก็ได้เป็นตัวแทนอันถือพานนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องก็เฒ่ากว่าหมู่ค่ะล่ะจังว่าอาจารย์เพิ่นเลือกนะนะคะให้น้องๆเพิ่นถือก็บ่มีผู้ใดอยากถืออะนะคะก็เลยก็เลยต้องอาสาถือพานให้ให้เพิ่นมื้อนี้ก็อันบ่มีหยังหลายเนาะค่ะสิพาพี่น้องเที่ยวมอมิวเนาะว่ามันมีอิหยังแหน่ก็อาจจะเป็นบรรยากาศการเรียนนะคะแล้วก็บรรยากาศในห้องหมู่หมู่ก็คือจะมีหลากหลายแรงพี่น้องก็จะมีรุ่นน้องแล้วก็มีรุ่นพี่แล้วก็มีรุ่นเดียวกันเนาะค่ะที่มาเรียนเพราะว่ากลุ่มที่มาเรียนนี่เป็นอันภาคสมทบเป็นภาควันเสาร์วันอาทิตย์นะคะพี่น้องอันมิวบ่ได้เรียนภาคปกตินะคะมิวบ่ได้เรียนวันธรรมดาก็คือมิวเรียนภาควันอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่คนทำงานนั่นล่ะค่ะมาเรียนส่วนใหญ่เนาะพี่น้องค่ะสำหรับน้องๆที่เบิ่งอยู่ที่อาจจะกำลังคิดว่าจบข้อยจบปวชปวสแล้วสิที่คิดว่าจะเฮ็ดงานไปนำเรียนไปนำดีบ่มิวก็อยากให้คลิปนี้ตอบโจทย์น้องๆนะคะอยากอยากให้น้องๆเข้ามาศึกษาเบิ่งเนาะค่ะว่าอันคลิปที่มิวเฮ็ดนี่เรื่องราวชีวิตของสาวโรงงานที่เรียนไปนำเฮ็ดงานไปนำนี่ มันก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะคะแล้วก็ ต้องต้องรู้จักรับผิดชอบต้องมีความรับผิดชอบสูงนะคะถ้าน้องๆคนใดคิดว่าโอเคถ้า เรามาเฮ็ดงานโรงงานแล้วแล้วบัดเราจะเรียนไปนำมันก็จะมีวิถีชีวิตประมาณนี้ล่ะค่ะก็อยากให้เป็นตัวอย่างให้น้องๆเบิ่งเนาะเพื่ออั่นเป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะค่ะว่าจะตัดสินใจไปในแนวทางใดเนาะค่ะค่ะพี่น้องก็เดี๋ยวมิวจะเข้าไปในห้องเด้อค่ะพี่น้องอัน <laughs> มิวก็สิถ่ายวิดีโอนำอยู่ดอกค่ะแต่ว่าก็จักสิได้ส่ำใดเพราะว่าพันได้เคยถือกล้องเข้าห้องจักเทื่อนะคะพี่น้องค่ะถ้าซั้นเดี๋ยวมิวเข้าห้องก่อนเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องว่างหันนี่ก็เป็นอันภาพบรรยากาศตอนเบรกเด้อค่ะพักเที่ยงพักกลางวันพี่น้องละบาดเนี่ยอันภาคบ่ายเนาะค่ะมิวจะต้องเรียนหนึ่งวิชาแล้วเดี๋ยวมิวจะต้องไปซ้อม ถือพานนำเด้อค่ะเดี๋ยวมิวขอตัวอันไปตามครูถือพานมิวก่อนเด้อค่ะ ค่ะมิวกำลังจะไปอีกตึกหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะต้องไปซ้อมระบาดนี้พี่น้องอันถือพานไปกันสองคนเนาะพานพานมันมีอยู่สองสองอันนี่ล่ะก็สิได้ซอยกันถือไปคนละอันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจังใดมิวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะพี่น้องแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเลยค่ะ
ถือพานนะครับ นั่งอยู่ซ้ายมือนะครับบล็อกซ้ายเท่านั้นนะถือพานนะ นั่งเฉพาะบล็อกซ้ายเริ่มแถวสองได้เลยนะครับ
โอเคพี่น้องเนี่ย ฮัลโหลค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คงกเลิกเสร็จพิธีแล้วค่ะนี่ก็มิวกับคงกำลังกลับฝนตกพี่น้องนี่รถติดแฮงแฮงไปค่ะเดี๋ยวมิวจะต้องเดินทางกลับแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวจะ เอาละค่ะพี่น้องนี่ก็มิวก็ต้อง วิ่งมาทำอะไร
ฮะ
วิ่งมาทำอะไร
กลับแล้วกลับบ้านแล้ว
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องว่างหันนี้ก็จบไปแล้วเด้อค่ะกับอันพิธีไหว้ครูนะคะ อันมิวกับ ถ้ามาเรียนอยู่นี่มิวกับเป็นนักเรียนปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นภาคสมทบค่ะ อันว่างหันนี่ก็ได้ถือพานพี่น้อง อัน เขาเจ้าให้ถือสันดอกว่ามันบ่มีผู้ใดถือน่ะนะก็เลยก็เลยได้ถือ อันผู้ชายหันก็เพิ่นก็เป็นรุ่นน้องเนาะเพิ่นเป็นทหารค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้องถ้าผู้ใด มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำเด้อค่ะพี่น้องคลิปหน้ามิวจะเฮ็ดอิหยังฝากพี่น้องติดตามนำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้มิวไปละค่ะสวัสดีค่ะ